สวนปาลิดาแม่พี่น้องเนี่ย ไม่ไม้แตกยอดอ่อนสวยมากเลยเนี่ย น่าจะกินได้เนาะ เอ้ยคันกินได้นี่บ่เหลือเด้นี่บ่เหลือเด้นี่ มาพี่น้อง ปาลิดาที่พาเล่นหมอข้าวหมอแกงข้าวปุ้นเด้อนี่อุ่นร้อนๆปาลิดามีน้ำแกงอยู่ ใส่ปลาร้าไปนิดนึง ใส่น้ำปลาไปหน่อยหนึ่ง กลัวเค็มอ่ะอีกนิดดีไหมอีกนิดเนี่ย เทราดใส่ขนมจีนเราที่มีอยู่ เรามีผักอยู่พี่น้องลองใส่ดูเนาะใส่พริกป่นด้วยมันสิแซ่บบ่ ป่น ผักนี่ใส่ไปเลย อยากลองเบิ่งว่ามันจะกินได้บ่ บ่ สาวบ่สะดวกว่ะ สาวบ่สะดวก แป๊บนึงแป๊บนึง สาว สาว อย่ามาถามปาริดานะว่านี่คือเมนูอะไร เมนูของ ที่มันมีอยู่อ่ะมีน้ำแกง มีผักมีข้าวปุ้น อยู่แถวนี้แหละก็ลองคลุกเบิ่งเดี๋ยวปาริดาจะคลุกให้มันเข้ากันนะว่าจะชิมดูว่ามันขาดเหลืออะไรโอ้ปาริดาว่าจะบีบมะนาวเดี๋ยวไปเอามะนาวก่อนเด้อ มะนาวมาแล้วพี่น้อง บ้า ชิมว่าหันแอบชิมว่าหันแซ่บแซ่บพี่น้องเดี๋ยวขอคลุกก่อนเด้อคลุกให้ถนัดถนัดก่อน เอ้า เครื่องดื่มเย็นๆ แค่นั้นพอ หืม แซ่บแห้งแซ่บแห้งแซ่บหลายแซ่บหลายท่านอยากกินแล้วแซ่บแต่ว่าจำเป็นต้องว่าต้องไปต้มน้ำยาต้องไปทำแกงเขียวหวานอะไรนะ มีอะไรแถวนั้นอ่ะซาวๆคลุกๆกินเลยอร่อยหลายแซ่บหลาย มาพี่น้องมากินกับปาลิดานี่สวยใส่กล่องเลยเนี่ย สวยใส่กล่องเลย อืม อย่างแซ่บ มีน้ำกงน้ำแกงอะไรก็ใส่ไป จักพาพี่น้องเห็นหยังกินบ่เลย ถือว่าเฮ็ดกินเล่นๆนะพี่น้อง ชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงเอา อืม ถือว่าเป็นการ create นะพี่น้อง เฮ็ดไปทั่วแล้วแบบ ก็อยากอายชาวบ้านชาวเมืองเขาแท้ จักเฮ็ดหยังบ่ อืม ก็ถือว่าอัน มีอะไรก็กินได้นั่นนะพี่น้องนะเมนูนี่ไม่เรียกไม่รู้ไม่รู้ชื่อ บอกไม่ถูก คือมีอะไรอยากกินก็กินอยากใส่ก็ใส่เนาะขอบคุณหลายๆเด้อที่อุตส่าห์มาดูอะไรคลิปอะไรก็ไม่รู้บ้าๆบอๆเนาะอืมเจอกันคลิปหน้านะคะปาริดาจะไปกันใหญ่ไหมจะ go so big ไหม <laughs> Thanks so much, my friends. Thanks for your support. See you next video. Bye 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 bye.